ขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ วันนี้มีพระบ้านๆนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ วันนี้ฮะพระบ้าน ฝากขายครับวันนี้นะครับ มีพระบ้านๆมาฝากขายนะครับนะฮะวันนี้นะครับ นะฮะ มีทั้งพระมีทั้ง หลวงปู่ทวดหลวงพ่อเดิมนะครับกับสมเด็จนะครับนะฮะวันนี้นะครับนะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนี่นะครับ นะฮะเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะน่าจะเป็นปีสองสี่นะครับนะฮะ น่าจะเป็นปีสองสี่นะครับ นะฮะเนื้อหาก็ตามนี้เลยครับประมาณนี้เลยนะครับปีสองสี่พิมพ์ น่าจะพิมพ์พระรอดนะฮะองค์นี้นะครับน่าจะพิมพ์พระรอดนะฮะนี่ตีกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ <coughs> เนื้อหา <coughs> เนื้อหาตามนี้เลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ นะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับนะฮะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับนะฮะสนใจก็ สอบถามกันมาได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับนะฮะ เป็นชุดพระบ้านฝากขายนะครับอันนี้นะครับนะฮะ นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะตีกล้องให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นะฮะให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับนะฮะ นี่นะครับนะฮะ น่าจะปีสองสี่นะครับนะฮะน่าน่าจะปีสองสี่นะครับ นะฮะพี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะแคปหน้าจอได้เลย มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ปีแปดสองนะครับนี่เนื้อเงินนะครับคมๆเลยนะครับ นะฮะ คมๆกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ฮะตีกล้องกันเห็นกันชัดๆเลยนะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับนะฮะ มาดูขอบตัดกันบ้างนะครับนี่ขอบตัดนะครับ นะฮะ นี่ครับห่วงเชื่อมเดิมๆเลยนะครับนี่นะฮะเป็นเนื้อเงินนะครับ นะฮะเป็นเนื้อเงินนะครับ สองสี่แปดสองนะฮะตัวหนังสือนี่คมๆลึกๆเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับยันคมๆอย่างนี้เลยนะครับนะฮะพี่ๆครับนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับนะฮะหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับนะฮะนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆครับนะฮะสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดพระบ้านฝากขายนะครับนะฮะชุดพระบ้านฝากขาย นะฮะนี่นะครับ นะฮะ พี่ๆแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะนี่หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับไวดีนะครับนะฮะ ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับนะฮะยินดีรับใช้นะครับ นะฮะนี่ โทรติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับไวดีนะครับนะฮะสแกน คิว อาร์ Code จะไวหน่อยนะครับ นะฮะ มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะฮะองค์นี้นะครับเป็นวัดระฆังนะฮะพิมพ์ฐานแซมนะครับ ลงทองมาด้วยนะครับองค์นี้นะฮะลงทองมาด้วยนะครับ เก่าได้ใจเลยนะครับองค์นี้นะฮะเก่าได้ใจเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นฐานแซมนะครับฐานแซมนะฮะลงทองมานะครับ นี่นะฮะ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยดูข้างกันนะครับสองข้างกันนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับข้างกับข้างประมาณนี้ดูหลังบ้างนะครับหลังฮะ นี่ครับ กล้องไม่ชัดซะแล้วนี่นะครับนี่ ลงทองนะครับองค์นี้นะครับปิดทองนะฮะลงทองไว้นะครับนะฮะ นี่นะฮะ นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับนะฮะสนใจนะครับนะฮะ โทรมาถามได้นะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นะฮะฐานแซมนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มวลสารก็ยังมีมีให้เห็นนะครับแต่เผอิญว่าทองมันบังหมดเนาะ นี่ฮะ เป็นชุดพระบ้านฝากขายนะครับชุดนี้นะครับนี่ น่ารักดีนะครับนะฮะ น่ารักดีนี่ครับ ลงทองนะครับองค์นี้นะฮะนะครับ กดได้คมลึกดีนะฮะองค์นี้นะครับ ความเก่านี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ฮะเก่าแน่ครับองค์นี้นะครับ เก่าแน่นอนครับ นะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนะฮะ นี่ครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหน่ารักทีเดียวนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับนะฮะตีกล้องให้ดูนะฮะ นี่ครับ ถ้าส่องดีๆนะตะแคงดีจะเห็นหูเลยนะครับนะฮะ มีหูติดมาลายๆนะครับนะฮะ นี่ฮะ มีเส้นเขาเรียกเส้นอะไรนะเส้นผ้าทิพย์นะฮะเส้นเนี่ยฮะ มีอยู่ติดลางๆนะครับนะฮะ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหเนื้อหานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ จัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ ตีกล้องกันให้เห็นชัดๆเลยครับไม่มีหมกเม็ดนะครับนะฮะไม่มีหมกเม็ดนะครับ จะง่ายต่อการพิจารณานะครับนี่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะฮะ วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะฮะนี่ นี่ครับ นะฮะช้าๆชัดๆกันเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะฮะนี่ครับ นี่ฮะ ดูมวลสารข้างหลังนะครับนี่นะฮะดูมวลสารข้างหลังนะครับ นะฮะไม่ธรรมดานะครับพระองค์นี้นะฮะนี่ นี่นะครับนี่ครับ นะฮะเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนะฮะ สนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับน่ารักดีนะครับพระองค์นี้นะฮะน่ารักดีนะครับ ซุ้มหวายใหญ่ๆเนี่ยพระจะเข้าพิมพ์เลยนะครับองค์นี้นะฮะนี่ มีเส้นเขาเรียกเส้นรองนั่งเส้นผ้าผ้าทิพย์หรืออะไรนี่แหละครับนะฮะ นี่ครับ น่ารักนะครับพระองค์นี้นะฮะให้ไวนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนะฮะเปิดราคาแบ่งปันกันนะครับนะฮะไม่แพงนะครับนี่ฮะ นะฮะ เปิดราคาแบ่งปันนะครับ ชุดพระบ้านฝากขายนะครับนี่ ชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับนี่จะเห็นฝ่าเท้าลายๆนะครับองค์นี้นะฮะ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ นะฮะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้จะเห็นฝ่าเท้าด้วยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับเห็นฝ่าเท้า เห็นฝ่าเท้าหน่อยๆนะครับองค์นี้นะครับนี่ นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาเรียกอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พระเก่าเก็บนะครับองค์นี้พระบ้านเก่าเก็บนะครับนะฮะ พระบ้านเก่าเก็บนะครับ นี่ฮะ ข้างก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนะฮะข้างประมาณนี้นะครับ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนี่มวลสารเต็มเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อตุบตับดีจังเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนะฮะข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้พระองค์นี้น่ารักดีนะเนี่ยพระองค์นี้นะครับ นะฮะ สวยทีเดียวนะครับนะฮะนี่ นะครับพี่ เอฟ ซี แคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจนะครับนะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ เห็นหูด้วยนะครับมีหูลายๆนะครับ เห็นฝ่าเท้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะ น่ารักทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะฮะให้ไวนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนะฮะ ให้ไวเลยนะครับ เดี๋ยวฝากกันไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับนี่สองเบอร์นี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนะฮะ เผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับนะฮะยังไม่มีเบอร์เนาะ ยังไม่มีเบอร์ยังไม่มีเบอร์ติดต่อหรือว่า ยังไม่มีไลน์กันนะครับนี่ครับสแกนได้เลยนะครับ พี่พี่สแกนได้เลยนะครับนะฮะฝาก ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ หนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนะฮะฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพี่ๆครับนะฮะขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ